ชินี ตุ๊ จามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมสังฆังสรณังคัจฉา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มิภะคะวะโต
พุทธบริษัททุกท่าน มีท่านผู้ว่าราชการ ลมหายใจออกพร้อมยุบภาวนาว่ายุบหนอคิดถึงเรื่องงาน จิตเราแวบไปที่บ้าน หรือจิตเราคิดไปกิจกรรมที่จะกุศล โบราณท่านว่าแม้เพียงช้างกระดิกหูจำนวน3รูป ทิ้งภาระทางโลก
จยุตตระปัญจสตาธิกา
จังหวัดเพชรบุรี และท่านนายกปฏิบัติธรรม น้อมนำธรรม พระพุทธองค์ก็เลยพิจารณาแล้วว่าบัวยังมีสี่เหล่ามนุษย์คนเราก็เหมือนว่าผมยังไม่ใช่บัวบานแน่นอน
ครับ ถ้าอย่างนั้น
สาธุ
นังอุปกัปปติ อิจิตังบันโตยะถามณิโช
นาสัมปันโน สุนังพุทโธ ภะคะวาวิสุทธสันดา กรุณา ดังสากรอันพ้นโศกวิโยค
ธุชนในการเวียนเทียนประทักษิณรอบองค์พระปรางห้ายอดด้วยกันนี้ จิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคล
อนุตตรังปุญญาเข ได้เลยครับ ได้เลย ตกนั่นแหละ ปักไปเลย ตั้งที่ตั้งไปเลย เดี๋ยวก็ดับเอง